เลย มี60คน ข้างหน้ามีกิวมึงออกไปตอนนี้มึงน่าจะโดนหลังแต่ช่างแม่งเหอะเดี๋ยวไถหน้าไปเลยเรียบีรีบัฟพระเปิดแผนที่มาถึงตรงคอขวดมึงเตรียมเฟสเลยนะ3 2 1ไปไหลออกมา ไหลมาเลยไหลมาเลยขี่สัตว์ไหลมาเลย ขี่สัตว์ไหลมาเลย3 2 1เฟสเฟสใครโดดขึ้นไปได้โดดขึ้นไปเคลียร์เลยใครโดดขึ้นไปได้โดดขึ้นไปเคลียร์ข้างบนอ่ะ ถ่ายไปเลข3เลยถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลยถ่ายมายันเลข3เลยถ่ายมาอย่าหยุดตรงคอขวดเดี๋ยวโดนไอ้นี่เดี๋ยวโดนหลังถ่ายมาแล้วค่อยหัน damage กลับครับถ่ายมาแล้วค่อยหัน damage กลับ ถ่ายมาเลยหัน damage กลับถ่ายมาแล้วหัน damage กลับTMZ มาแล้วน่ะ TMZ อยู่ตรงมุมเลข3อ่ะเคลียร์เลยครับ เคลียร์ TMZ ตรงมุมเลข3ไปนั่นน่ะไล่เคลียร์ไปใครมีหน้าที่เตะเตะไปครับ เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดเอาหัน damage กลับหน้า safe zone หัน damage กลับหน้า safe zone หัน damage ไปกลับหน้า safe zone ครับแล้วเดินค่อยๆเดินไปออกมาจากมุมเลข3ได้ละไอสัตว์ มึงออกมาจากมุมส้นตีนนั่นได้ละค่อยๆทันมา ออกมาจากมุมนั่นนั่นพวกมึงเตรียมนะ3 2 1ขยับมาตรงรูปปั้นมาขยับมาโซนหลักขยับมาตรงรูปปั้น ขยับมาตรงรูปปั้นมาข้างบนรูปปั้นเลยมาอยู่ตรงรูปปั้นเร็วขยับมาไอ้เหี้ยเสียงไม่มีขยับมาตรงรูปปั้นแล้วค่อยทำ damage ลงไป ขยับมาแล้วค่อยทำ damage ลงไปขยับมาตรงรูปปั้นแล้วค่อยทำ damage ลงไปนั่นแหละทำ damage ลงไป ทำ damage ลงไป ทำ damage ลงไปไม่ต้องสนใจหลังสิมึงจะไปไหนกันเล่ามึงทำ damage ลงไปทางหน้าบ้านสิค่อยๆถ่ายไปนั่นแหละ ถ่ายไปค่อยๆทำ damage ทำไปหน้าบ้านถ่ายไป ไม่ต้องกลัวหลังไม่ต้องกลัวหลังทำ damage ไหลไปนะทำ damage ลงไปดันลงไปดันลงไปดันลงไปจากรูปปั้นดันลงไป ดันลงไปเปิดแผนที่มามึงเปิดแผนที่มาตรงมุมเลข3อ่ะดันไปดันลงไปดันไปตรงมุมเลข3อ่ะดันไปดันไปตัว damage เดินถ่วงเข้าไปนะตัว damage เดินถ่วงเข้าไปนะใครมีหน้าที่เตะเตะนั่นน่ะตัว damage เดินถ่วงเข้าไป ตัว damage เดินถ่วงเข้าไปนั่นน่ะค่อยๆไปเคลียร์ไปน่ะเคลียร์ไป เคลียร์ไปน่ะข้างหลังมันมีคนเคลียร์ให้อยู่แล้วมันไม่ต้องสนใจนั่นน่ะเคลียร์ไปกดเตะกดเตะกดเตะคนละทีขอตอนนี้โฟกัสเตะคนละทีหน่อย ขอโฟกัสเตะคนละที แล้วค่อยค่อยเคลียร์ไปเคลียร์ตรงมุมหมดยังวางแรงยัดไปเลยตรงมุมอ่ะ ตรงมุมวางแรงยัดไปเลย เคลียร์ไป หลังยังไม่มาหลังยังไม่มาน่ะเล่นตรงรูปปั้นไว้นั่นแหละลงไปเคลียร์ไปไอ้เหี้ยมันไปยัดอะไรตรงมุมกันเยอะขนาดนั้นวะน่ะไอ้สัส เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปตัว damage อยู่แถวๆรูปปั้นไอ้ตัว sup อยู่แถวรูปปั้นเลยนะทำ damage ลงไปเหี้ยกูอยากเข้าไปเตะตรงนั้นเหลือเกินไอ้เหี้ยแม่งนัวสัตว์เลย เตะได้ป่าวว่าตรงมุมอะมุมเลข3เตะได้ป่ะ เตะได้ป่ะ เตะได้ป่ะวางแรงยัดไปเดี๋ยวมันชุบน่ะวางแรงยัดไปตรงมุมอะวางแรงยัดไปอย่าให้มันชุบนั่นแหละแล้วก็เตะไป อ้าวทางนี้ทำ damage ไหลไปหน้าบ้านทำ damage ไหลไปหน้าบ้านหมดแล้วทำ damage ไหลไปหน้าบ้าน หัน damage ทำ damage ไหลไปหน้าบ้าน ทำ damage ไหลไปหน้าบ้านไอ้สัตว์ทำ damage ไหลไปหน้าบ้านครับ ใครมีหน้าที่เตะค่อยๆเตะนั่นแหละเตะตามไปนะทำ damage ไหลไปหน้าบ้าน อาสกาเมนบ่อยๆทำ damage ไหลไปหน้าบ้านนั่นน่ะเคลียร์ไปตรงมุมเอาไปเอาดันไปให้ถึงคอขวดพอนะทำไมกูเห็น legend วะ ดันไปถึงคอขวดพอให้ถึงคอขวดพอ ดันไปถึงคอขวดดันไปถึงคอขวดดันไปถึงคอขวด มันมีโอ้ยเฮีย legend ไอสัตว์ชิบหายละ ทุกคนเปิดแผนที่ถอยกลับมาตรงรูปปั้นถอยกลับมาตรงรูปปั้นถอยกลับมาตรงรูปปั้นมาบนรูปปั้นเลยมาบนรูปปั้นเหมือนเดิมเลยมาบนรูปปั้นเหมือนเดิมเลยแล้วเคลียร์วิลเลียนไปก่อนถอยกลับมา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 บนรูปปั้นเดินดันเคลียร์วิลเลียนไปวิลเลียนวิลเลียนเดินดันเคลียร์วิลเลียนไปเลยเดินดันไปเลยเหมือนดันเข้าบ้านอ่ะเหมือนดันเข้าบ้านอ่ะเหมือนดันบุกอ่ะเหมือนดันบุกอ่ะดันไปเลย ลุกเพื่อนมาเหมือนดันบุกไป เหมือนดันไปเลยดันไปดันไปดันดันดันไปหาวิลเลียนดันไปหาวิลเลียนดันไปเลยครับดันไปเลยครับดันไปเลยดันไปเลยครับดันไปหาวิลเลียนเลยครับ ดันไปหาวิลเลียนมึงยืนอยู่กับที่ไม่ได้นะมึงโดน legend นะตรงรูปปั้นอ่ะมึงต้องดันเข้าไปดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยชุบเพื่อนมาหลังชุบเพื่อนมาแล้วดันเข้าไปน่ะดันเข้าไปเคลียร์วิลเลียน ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป ไอ้เหี้ยทำไมกูเตะมันไม่ได้วะ เคลียร์ไปเออดันเข้าไปดันไปหาวิลเลียนเลยไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดดันไปเรื่อยๆดันไปน่ะ ดันได้ปะเออเดินไปต่อชุบมามึงติดตัวเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยมึงติดมึงฆ่ามันดิ elemental อ่ะ elemental อ่ะเตะมันดิ กูย้ายมันแล้วน่ะ เคลียร์ elemental ดิเคลียร์ elemental ดิ อ่ะทีนี้หัน damage หลังกลับมาหัน damage หลังกลับมาปล่อยวิลเลียนไปหัน damage กลับหลังมา ไอ้ข้างหน้ามึงโดนอะไรกันอะทำไมมึงล้มเลยงั้นอะ หมดยังอ่ะกดใครมียาเรียกกดเรียกเพื่อนมาหน่อยใครมียาเรียกกดเรียกเพื่อนมาหน่อย กดเรียกกดเรียกแล้วเราจะลงไปเอา legend ตรงรูปปั้นอ่ะหัน damage กลับไปทางรูปปั้นครับหัน damage กลับทางรูปปั้นมึงเคลียร์ legend สองสามตัวนี้ก่อนพวก elemental เนี่ยสามสามสี่ตัวเนี่ยมึงเคลียร์มันก่อนดิพวกเนี้ย มึงเคลียร์มันก่อนแล้วมึงเตะให้ไวเลยสกาเมนเตะเลยเนี่ย มึงเคลียร์มันดิมึงเคลียร์มันดิดิดละกูดิดมันละเนี่ยแล้วเตะเลยเตะให้ไวเลย เออนั่นแหละอ่ะซับเรียบีรีบัฟเร็วเดี๋ยวเราจะดันลงปั้นเรียบีรีบัฟเรียบีรีบัฟใครมียาเรียกกดเรียกใครมียาเรียกกดเรียกไม่ต้องห่วงยาเตรียม3 2 1ไปดันลงมา อยู่ตรงคอขวดก่อนนะอยู่ตรงคอขวดก่อนรวมก่อนรวมก่อนค่อยรวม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  ค่อยรวมเพื่อนหลังมาเรียบีรีบัฟ เตรียม3 2 1เดินไป ค่อยๆเดินอ่ะเคลียร์กิวอะไรดันมาน่ะเคลียร์ไปทีมแซดอ่ะเคลียร์ทีมแซดไปเคลียร์ทีมแซดไปเคลียร์ทีมแซดไปน่ะหมดแล้ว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 นั่นน่ะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ตัว damage ค้ำหน้าเลยครับตัว damage ค้ำทางรูปปั้นเลยตัว damage ค้ำทางรูปปั้นเลยครับ ตัว damage ค้ำทางรูปปั้นเลยครับ ตัว damage ค้ำทางรูปปั้นครับไหลไปทางรูปปั้นครับไหลไปทางรูปปั้นครับไหลลงไปทางรูปปั้นครับ ไหลลงไปทางรูปปั้นครับ ไอ้ เฮีย legend ไอ้สัตว์ค่อยๆเล่นนะค่อยเล่นค้ำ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 วิลเลียนมาอีกว่ะวิลเลียนมาหลังอีก หัน damage กลับหลังมาดิหัน damage กลับหลังมาได้ปะพวก knight พวกพาราหัน damage กลับหลังมาได้ปะ มี legend ไอ้เหี้ยมีข้างหน้ามี legend ข้างหลังมีวิลเลียมเยี่ยมจริง เอาวิลเลียมก่อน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 หัน damage หันวิลเลียนเลย โอ้ legend มันเดินมาแล้วว่ะไอ้พวกมึงออกมาจากวิลเลียนแล้วมึงเดินลงไปทางรูปปั้นได้ปะ หมดยังเราอ่ะเราหมดยังว่าเราน่าจะตายหาไปแล้วนะ อยู่ตรงมุมยังมีอยู่ป่ะพวกเราอ่ะ หัน damage ไปทางบันไดครับหน้าบ้านดันไปเลยไป มันมาแล้วนะดันไปนะเดินไปหน้ากระดานดันไป mutation น่ะค่อยๆดันไปน่ะ เคลียร์ในกลุ่มด้วย กดยากดยากดยาเคลียร์ไปดันไปดันไปเคลียร์ไปดัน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 ไปนะดันขึ้นบันไดไปไอ้หวยเอ้ยยืนหัวบันไดที่กูแลนออกมาแล้วทำ damage เข้ามุมเลข3เลยนะทำ damage เข้ามุมเลข3ไปเลย ทำ damage เข้ามุมเลข3ไปเลย ทำ damage เข้ามุมเลข3ไปเลยยืนไปหน้ากระดานนะอย่ายืนรวมกลุ่มยืนไปหน้ากระดานไว้ ทำ damage เข้ามุมเลข3นะเคลียร์ไป ไอเตะมันมีมูเติมมาอยู่อ่ะหัน damage ไปทาง safe zone หน่อยค่อยๆเคลียร์ไป โอเคอ่ะเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเดี๋ยวจะเดินดันเข้าไปแล้วนะเตรียม3 2 1ดันเข้าไปทางรูปปั้นไป โถมมาทางรูปปั้นโถมมาทางรูปปั้นโถมมาทางรูปปั้น ดันเข้ามารูปปั้นก่อนเลยดันเข้ามารูปปั้นก่อนเลยน่าจะเจอนัตตา มีปะสัตว์ไม่มีเหรอ รวมตรงรูปปั้นรวมตรงรูปปั้น โอเค หายยังโอเคหัน damage กลับไปหน้า safe zone ใหม่ ไปค่อยๆกวาดไปหัน damage กลับหน้า safe zone มาดันมาตัว sup ยืนอยู่ล่างบันไดนะ ตัว sup ยืนอยู่ล่างบันได ที่เหลือเล่นข้างบน ตัว sup ยืนอยู่ล่างบ้างบันไดค่อยๆขยับขึ้นไป sup อะนั่นแหละกด phase แล้วดันเข้าไปคนเตะไล่เตะครับคนเตะไล่เตะเคลียร์ในกลุ่มเคลียร์ในกลุ่มด้วยคนเตะไล่เตะเคลียร์ในกลุ่มก่อน ในกลุ่มขึ้นตีนกดเตะไปเลยครับไล่เคลียร์ mutation ให้หมดเลยตรงมุมเลข3นั่นน่ะมีอาราวาสอยู่ตรงหัวมุมเคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์หมดไล่กดเตะเคลียร์หมดครับ นั่นน่ะ เคลียร์ไปหมดยัง mutation กดเตะคนละทีกดเตะคนละทีขอเตะคนละที ขอเตะคนละทีตรงมุมอะมุมเลข1ไม่ใช่เลข3ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดเลข3จังไอ้สัตว์เอ้ยเคลียร์เลข1ให้หมดหมดยังหัน damage ไปทางหน้า safe zone หมดยังวะ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดมาเตะก่อนมาเตะก่อนเอาให้หมดดิในมุมอะเอาให้หมดดิ หัน damage ไปทางหน้า safe zone เลยนั่นแหละ ข้างหลังไม่มีใครมาไม่ต้องห่วง เกมดิสวย หมดยังหัน damage ไปทางเลข1โอเคเอาเปลี่ยนทุกคนดันเข้าไปทางรูปปั้นดันเข้าไปทางรูปปั้นหมด มาดันเข้าไปทางรูปปั้นหมดมันหมดแล้วมาดันเข้าไปทางรูปปั้นหมด ไหลเข้าไปเดินขยับไปเดินขยับไปเดินขยับไปเคลียร์ไปนั่นน่ะ เดินหน้ากระดานเคลียร์เลย ผมหน้ากระดานเคลียร์ไปเลยครับผมหน้ากระดานเคลียร์ไปเลยใครมาตายในกลุ่มกดเตะไปเลยนะใครมาตายในกลุ่มกดเตะไปถมหน้ากระดานเคลียร์ไปทางเลข1เคลียร์ไปหมดครับคิวอะไรอ่ะ วีเหรอ มันมี พวกมึงเคลียร์ไหนกูช่วยเตะข้างหลังอยู่เนี่ยข้างหน้าเคลียร์ให้หมดนะกดเตะไปหมดเลยครับแล้วก็หมดยัง กดเตะคนละทีครับแล้วหัน damage ไปทางหน้า safe zone หน่อย ตรงเลข1หมดแล้วครับ หัน damage ไปทางหน้า safe zone เลยครับ มี mutation ต่อนะ มี mutation ต่อนะข้างหลังเราเหมือนจะโดนนิดหน่อยนะครับกลับมาช่วยข้างหลังหน่อย กลับมาช่วยข้างหลังหน่อยกลับมาช่วยข้างหลังหน่อยมี mutation ต่อทุกคนถอย damage ลงมาทางรูปปั้นครับถอยเดินลงมาเลยเดินลงมาเดินลงมารูปปั้นครับ mutation เรียกหลังเดินลงมารูปปั้นเดินลงมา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 ให้หมดเดินลงมาให้หมดเดินลงมาให้หมดเดินลงมาให้หมดเคลียร์หลังก่อนเดินลงมาให้หมด เคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อนเดินลงมาให้หมดเดินลงมาให้หมดใครตายโดนเตะกดเติมมาเลยครับแล้วหัน damage กลับขึ้นไปทางบันไดใหม่เหมือนเดิมครับไปหัน damage ขึ้นบันไดไป หัน damage ขึ้นบันไดไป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 หัน damage ขึ้นบันไดไป หัน damage ขึ้นบันไดไปไปไปหัน damage ขึ้นบันไดไปครับ หัน damage ขึ้นบันไดไป พระ phase ขึ้นกด phase ไปเลยนะหัน damage ขึ้นบันไดไป หัน damage ขึ้นบันไดไปนั่นน่ะเห็นป่ะมันดันลงมาแล้วนะ mutation อ่ะหัน damage ขึ้นบันไดไป กดยาเขียวครับกดยาเขียวตอนนี้กดยาเขียวหน่อยกดยาเขียวหน่อยมันมีมุดหลังนะ เตะหน้าครับเตะหน้าเตะหน้าเตะหน้าคนละทีครับเตะหน้าคนละทีเตะหน้าคนละทีโอเค ข้างหลังมีอีกไหมอ่ะ ข้างหลังเคลียร์หมดยัง มันพยายามเรียกหลังเข้าหลังอยู่นะแต่ก็เคลียร์ได้หลังเคลียร์ได้ข้างหน้าเล่นไปเลยหลังเคลียร์ได้หลังเคลียร์ได้ข้างหน้าเล่นไปเลย ไอ้เหี้ยนี่มันดูทนายทาตีมากไปนะไอ้สัส <laughs> ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเคลียร์ mutation ให้หมดเลยครับ ดันไปทางรูปปั้นเลยดันไปทางรูปปั้นเลย ดันมาทางรูปปั้นเลยครับดันมาทางรูปปั้นเลยครับไปดันเติมไปทางรูปปั้นเลยครับ เคลียร์หน่อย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 มันมาทางเลข มันมารวมทางเลข1แล้วนะ เห็นทางเลข1ป่ะเห็นเลขฐานเห็นทางเลข1ป่ะ เลข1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 ไหนพาลาดินไปไหนเลข1เลข1 เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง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 มึงไม่ต้องสนใจรูปปั้นแล้วมึงสนใจเลขหนึ่งก่อนวิสามันอยู่ตรงนั้นนะเลขหนึ่งอ่ะโยนแรงเข้าไปเลยยัดแรงเข้าไปเลย เลขหนึ่งอ่ะโถมเข้าไปนะเลขหนึ่งอ่ะชุบเพื่อนเข้ามาตัว damage ไอตัว sup มายืนบันไดเลขสามเหมือนเดิม แล้วหัน damage ไปทางเลขหนึ่ง เฮ้ยพีทไปไหนหมดวะมึงโยนชุบมาหน่อยดิเออ เคลียร์ขาดก่อนเคลียร์ขาดก่อนไอสัตว์ตรงนี้ก็โดนอาละวาดตรงนั้นก็โดนไอสัตว์มึงเปลี่ยนโซนมึงเปลี่ยน sup มายืนตรงทาง บันได safe zone เลยเปลี่ยน sup มายืนบันได safe zone sup มายืนทำบันได safe zone ที่กู land ให้อ่ะ sup มายืนทำบันได safe zone ครับเราดูของแตกด้วยของแตกเยอะนะ sup มายืนทำบันได safe zone แล้วหัน damage เข้าเลขหนึ่ง sup มายืนบันได safe zone หัน damage เข้าเลขหนึ่งครับ ที่กู land ให้เนี่ยมายืนดิบน land ไอสัตว์จะไปยืนล่าง land กันทำเหี้ยอะไรเล่าเออแล้วหัน damage เข้าเลขหนึ่งไป กด phase ให้เพื่อนเคลียร์ไปกด phase แล้วเคลียร์ให้เพื่อนมันมีวีมาข้างหลังนะเคลียร์หน่อย ไอวีในกลุ่มเนี่ยมึงมาเคลียร์มันหน่อยนี่มันไม่ตายทีเนี่ยไอ้สัตว์ หัน damage ทางเลขหนึ่งนั่นนะผม damage ไปทางเลขหนึ่งผม damage ไปทางเลขหนึ่งครับผม damage ทางเลขหนึ่ง มีอาราว่ากับวีอยู่นะผม damage ทางเลขหนึ่ง ไปผม damage ทางเลขหนึ่ง ยืนไปหน้ากระดานแล้วผม damage ไปทางเลขหนึ่ง กดเตะด้วยครับขยับโซนหลักขยับโซนหลักมาทางเลขสามขยับตูไปทางเลขสาม ขยับตูไปทางเลขสาม แล้วหัน damage เข้าเลขหนึ่ง หัน damage เข้าเลขหนึ่งไปหัน damage เข้าเลขหนึ่งไป ขยับตูไปทางเลขสามหัน damage เข้าเลขหนึ่งไปครับ กดเตะคนละทีข้างหน้ากดเตะได้ป่ะขอเตะหน่อย ผลัดกันเตะคนละทีช่วยกันเตะคนละทีช่วยกันเตะคนละที ช่วยกันเตะคนละทีครับช่วยกันเตะคนละทีดันไปทางเลขหนึ่งครับช่วยกันเตะครับช่วยกันเตะ เตะไปหมดยัง ดันไปทางเลขหนึ่งกด phase พระกด phase กดยาเขียวหน่อยกดยาเขียวหน่อยมันมุดเยอะกดยาเขียวหน่อย กดยาเขียวหน่อย หมดยังหมดยัง เตะหมดเตะหมดเตะหมดเตะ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 ทับมาเตะเลยทับมาเตะเลยมาทับมาเตะทับมาเตะ ทับมาเตะทับมาเตะ ทับมาเตะหมดทับมาเตะหมด กดเตะคนละทีกดเตะคนละที ทับมาเตะให้หมดครับเตะให้หมดหันหน้าเบรไปทาง safe zone อ่ะพวกมึงฟังกูนะ ไปพวกเราถมมาทางรูปปั้นเลยถมมารูปปั้นเลยไปมาวิ่งมารูปปั้นให้หมดวิ่งมารูปปั้นให้หมด วิ่งมารูปปั้นให้หมดครับวิ่งมารูปปั้นให้หมดเร็วๆวิ่งมารูปปั้นให้หมด วันไอ้สัตว์ rebuff เรียบี rebuff อ้าวเตรียมนะเตรียมนะเรียบี rebuff เรียบี rebuff เตรียม3 2 1ถมมาเลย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  ถมมาเคลียร์เลยถมมาเคลียร์อาละวาดเลยถมมาเคลียร์เลย ถมมาเคลียร์เคลียร์ในกลุ่มก่อนเคลียร์ในกลุ่มก่อนมันมี Paladin ในกลุ่มเคลียร์ในกลุ่มก่อน กดเตะไปด้วย กดเตะให้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเคลียร์หน่อยในกลุ่มมาข้างหลังอ่ะ5 6ตัวเนี่ยเคลียร์หน่อย ฆ่าแล้วกดเตะ ตัว damage ขึ้นไปค้ำเลยครับตัว damage ขึ้นไปค้ำเลย ตัว damage ขึ้นไปค้ำเลยครับ เอามา บ้านมันจบแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเคลียร์ฟรีไอ้ดันขึ้นมาเคลียร์อาละวาดเลย ดันขึ้นมาเออนั่นแหละแค่นั้นแหละ กวาดเลยกวาดเลยครับกวาดเลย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 เด็กวัดมาแล้วเว้ยเด็กวัดมาแล้วเว้ยกวาดเลยครับเอาไม้กวาดกวาดเลยครับ กวาดเลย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 สกาเมนหน่อยดิสกาเมนหน่อยดิไอ้นุกสกาเมนให้พี่หน่อย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยกวาดขึ้นไปเลยกวาดขึ้นไปเลย ไหลขึ้นไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลย ใครมาแย่งกูเตะไว้ไอ้สัตว์เอ้ยชุบกูด้วยชุบกูด้วย เนี่ยไปไหลขึ้นไปเลยไหลไปไหลไปนู่นเลยไหลไหลไปเลยในเขาเรียกว่าเหี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ธงเหรอ มีคนป่ะมีคนป่ะธงอ่ะดูในแผนที่มีป่ะมึงไม่ต้องข้ามไปขนาดนั้นก็ได้นะมึงอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้มีคนป่ะ มีป่ะหรือมีแค่กิวนี้ถ้ามีแค่กิวนี้ดันออกมาเลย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 ครับดันออกมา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 ไปเล่นหน้าบ้านดันออกมาไปเล่นหน้าบ้าน ใครมันไล่ตีกูนักหนาวะไอสัตว์ มีอารวาสไออารวาสหลังไอ้เหี้ยอารวาสหลังมาช่วยหลังหน่อยเร็วเร็วเร็ว มาช่วยหลังหน่อยมาช่วยหลังหน่อยเร็วเร็วเร็วอารวาสหลัง พี่ครับใครที่ไปหน้ามาหลังอะไรสัตว์ อารวาสได้คลิปแล้ว <laughs> มันเข้าหลังเราแล้วกดเตะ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 ครับกูไม่เห็นใบไม้เลยเก่งกันมากทุกคนกูไม่เห็นใบไม้เลยเร็ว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 กดเตะเลยกดเตะเลยตัว damage รีบไปค้ำสิไอสัตว์ตัว damage อะ ตัว damage รีบไปค้ำตัว damage รีบไปค้ำตัว damage รีบไปค้ำใครมีหน้าที่เตะกดเตะพีสกาเมนไวๆพีสกาเมนพีสกาเมนใครมาตายในกลุ่มกดเตะไปเลยดันออกไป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 กูเตะอย่างเมามันกูเตะอย่างเมามันกูเตะอย่างเมามัน กูเตะอยู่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 ไอ้นุกไอ้นุกชุบพี่นุกกูเตะอยู่สกาเมนด้วยนุก กูเตะอยู่กูเตะอยู่ไอ้เหี้ยใครมันเตะไวกว่ากูไอ้สัตว์ ดันออกไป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 นั่นแหละข้างหลังมันมีอีกนะเว้ยขอตัว damage มาเคลียร์ข้างหลังหน่อยตัว damage มาเคลียร์ข้างหลังให้หน่อย ข้างหน้าเป็นไงข้างหน้าเป็นไงกูไล่เตะคนอยู่กูไม่ได้ดู โอเคเคลียร์หมดเลยข้างหลังมีกิววาฮาร่าป่ะเฮ้ยอ่านว่าอะไรวะ เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด หมดยังข้างหลังหมดยังจะดันไปแล้วไปดันไปทางลูกปั้นเร็วไปทางลูกปั้นเบื่อแล้วไปทางลูกปั้นมาลูกปั้น ใครยังอยู่ข้างหลังมาลูกปั้นครับเร็วลงมาลูกปั้น ยิงมันไม่ตายวะไอ้เขียนเองเนี่ยเตะเฉยงั้นแหละ ลงไปลูกปั้นเลยครับลงไปลูกปั้นเลยเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวจะกวาดหน้ากระดานรวมตัวลูกปั้นก่อนรวมโอ้ยเฮียรวมไม่ได้แล้วมี FOZ <laughs> มาลูกปั้นมาลูกปั้นไอ้วีมาลูกปั้นมาวีมาลูกปั้นวีมาลูกปั้นตัว sup ไม่ต้องเดินลงไปจากข้างบนครับตัว damage เดินลงไปเล่นข้างล่างลูกปั้นครับ ตัว sup ไม่ต้องเดินลงไปครับตัว damage เดินลงไปเล่นข้างล่างครับตัว damage เดินลงไปเล่นใครมาตายมันเดินมันดันขึ้นมานะมันดันขึ้นมาเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยมันมาตายในกลุ่มแล้วกดเตะเลยเคลียร์ไปตัว damage ค้ำล่างครับตัว damage ค้ำล่างตัว damage ค้ำล่างครับตัว damage ค้ำล่างเลยตัว damage ค้ำล่างเลย ตัว damage ค้ำล่างเลยตัว damage ค้ำล่างเลยไปดันลงไป ตัว damage ค้ำล่างเลย ตัว damage ค้ำล่างเลยตัว damage ค้ำล่างเลยไอ้มึงเคลียร์ไอ้นี่หน่อยดิที่มันอยู่ในกลุ่มเราเนี่ย แบ็คโฮย้ำให้แล้วนะตัว damage ค้ำล่างเลยพีไปชุบตรงลูกปั้นหน่อยพีไปชุบตรงลูกปั้นหน่อย เฮ้ยใครมาเคลียร์ไอ้เหี้ยนี่ให้หน่อยดินายสิบไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กดเตะกดเตะกดเตะตรงมุมเฮ้ยมึงหยุดทำทุกอย่างมึงเห็นตรงลูกปั้นไปสัตว์โถมไปทางลูกปั้น โถมไปทางลูกปั้นโถมไปทางลูกปั้นโถมลงไปเลย damage โถมไปทางลูกปั้นไปกดเตะตรงนั้น เดินดันลงไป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 เดินลงไปเดินดันลงไปตัว damage เดินดันลงไปตัว sup ไล่เตะเดินดันลงไปครับเดินดันลงไปครับเดินดันลงไปมึงจะยืนทำเหี้ยอะไรข้างบนล่ะครับเดินดันลงไปครับเดินดันลงไปกดขุดกดขุดกดยาเขียวคนละทีกดยาเขียวคนละทีกดยาเขียวคนละทีดันลงไปกดยาเขียวคนละทีดันลงไปกดมันไม่มีใครเตะข้างล่างเลยไอ้นุกชุบกูจะไปเตะข้างล่าง ทางเลขหนึ่งอะทางเลขหนึ่งมึงผม damage ไปซี่มึงยัดแรงเข้าไปซี่มันจะได้ชุบไม่ได้ ยัดแรงเข้าไปตรงเลขหนึ่งอะยัดแรงเข้ามา ไอ้แป้งเตะไว้มาช่วยพี่เตะหน่อยข้างล่างแป้งเตะข้างล่างไปหมดโถมเข้าไปดันลงมาดันลงมาดันลงมาครับดันลงมาดันลงมามันตายรัวๆเลยนะแต่ไม่มีใครเตะนะเตะมันหน่อยเร็วเตะมันหน่อยเร็วเคลียร์มันหน่อยนะเตะมันหน่อยนะ เตะมันหน่อยคนละทีเร็วเตะคนละทีเร็ว ลดจำนวนประชากรมันเตะมันคนละทีเร็ว นั่นแหละแล้วเคลียร์ไปนั่นแหละเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป ไล่เตะไล่เตะไล่เตะ ไล่เตะไล่เตะไล่เตะตัว damage ค้ำหน่อยตัว damage ค้ำหน่อยตัว damage ค้ำหน่อย ตัว damage ค้ำหน่อยตัว damage ค้ำหน่อยตัว damage ค้ำหน่อย เตะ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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วทางเลขหนึ่ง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 เลขหนึ่ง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 นุกชุบหน่อยนุก เลขหนึ่ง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 มันล้มรัวๆเลยเตะหน่อย เตะหน่อยไอ้เหี้ยเตะหน่อยไอ้นุก ไอ้กูต้องเอาตัวกูเข้าไปเตะแล้วกูก็ตายกูคุมแรงไม่ได้เคลียร์เลขหนึ่งให้หมดครับมันจะหมดแล้วนะมีอารวาสด้วยนะไอ้สัตว์กวาดทีเดียวเลยนะทั้งอารวาสทั้งวีนะ เติมมาไอ้เล้งเอาหน้าไปซุกมันดิเล้ง ชุบกูหน่อยไอ้ฟูเหี้ย